สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการชุมชนฝากบอกมาแล้วนะคะ วันนี้น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าเรากำลังยืนอยู่กับผู้โชคดีนะคะ ที่ได้รับรางวัลที่1นะคะเป็นทีวีสี LCD 32 นิ้วจากโสภณเคเบิลทีวีเราไปค่ะ กับการร่วมสนุกนะคะ ในการส่ง SMS เข้ามาร่วมสนุกในรายการ ไม่ว่าจะเป็น Morning Voice หรือว่าชุมชนคนเป็นข่าวนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะ เรายืนอยู่กับคุณเสกสรรสิงห์ทองนะคะ และคุณนวลนภาทองเสงนะคะ ซึ่งเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลที่ 1 ไปเราไปถามความรู้สึกของทั้งคู่กันดีกว่านะคะ ไม่ทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างคะพอทีมงานเราโทรไปเนี่ยว่าคุณพี่ได้รับรางวัลที่ 1 ของบริษัทเราไปเนี่ยค่ะ
ดีใจครับรู้สึกดีใจมาก
ดีใจนะคะแล้วคุณพี่ล่ะคะ
ครับครับ
ค่ะก็ดีใจค่ะ
นะคะ
กำลังขับรถอยู่กลางทางก็เลี้ยวกลับมาเลยค่ะ
เอาเหรอคะกำลังจะไปไหนกัน
ค่ะ ค่ะกำลังจะไปบางละมุงค่ะ
หนองปือ
หนองปือค่ะ
ปือของปือแล้วรู้ไหมคะว่ารางวัลที่
ค่ะ
1 ของเราเป็นอะไร
ไม่รู้ที่แรกไม่รู้ดิไม่รู้
ไม่รู้แต่ยังส่ง SMS เข้ามาร่วมสนุกนะคะแล้วคุณนวลนภาทราบไหมรางวัลที่
ครับว่าส่งมา
1 ของเราเป็นอะไร
ก็ไม่ทราบค่ะ
เอาไม่ทราบแล้วทำไมถึงมีความรู้สึกว่าอยากจะส่ง
ก็ชอบดูรายการข่าวแล้วก็ชอบออกความคิดเห็นก็เลยส่ง SMS มา
อ๋อนะคะแล้วเป็นติดตามรายการอะไรของโสภณเคเบิลทีวีเราบ้างคะ
ค่ะ
ก็ดูข่าวแล้วก็ดู รายการทั่วๆไปทั่วไป
นะ คะแล้วส่ง SMS มาเยอะไหม
ก็ส่ง
2 หรือ 3 ครั้งนี่แหละค่ะ
2 ถึง 3 ครั้งเองเหรอคะโอ้โหถือว่าโชคดีมากๆเลย
ครับผม เปิดจังหวัดดี
2-3 ครั้งแต่ละเบอร์นะเพราะว่ามีอยู่ด้วยกัน3-4 เบอร์
ทั้งคู่เลยเชิญชวน
ก็ ขอบคุณนะคะผู้บริหาร
โสพล
โสภณเคเบิลทีวีนะคะที่มีรายการดีๆให้กับคนผู้ชมทางบ้านนะคะที่
นะคะ
ได้ลุ้นรางวัลกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าเราแจกจริงไหม
ครับครับครับ แจกโสภณเคเบิลแจกจริงครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับได้รับรางวัลเป็นทีวีสีจอแบนขนาด 32 นิ้วนะครับวันนี้เราได้จับรางวัลกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้มันเกิดจากการที่มีคนถามว่าเมื่อก่อนโสภณเคยแจกของเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแจกของรางวัลแล้วเหรอนะครับเราก็เรารับฟังอยู่นะครับเราก็เห็นว่าเราห่างหายกันไปนานเราก็ได้มาจับรางวัลใหญ่กันสักทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากจับรางวัลรอบนี้แล้วเนี่ยรอบหน้าเราก็จะมีของรางวัลแจกกันเรื่อยๆนะครับเราลดแลกแจกแถมกันไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
นะคะ
ซึ่งก็ต้องติดตามกันว่าของรางวัลในรอบต่อไปเนี่ยจะคืออะไรนะครับ สำหรับรางวัลใหญ่อย่างนี้ก็อาจจะเป็นทุก 3 เดือนนะครับแต่เราจะมีรางวัลอื่นแจกกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นพวก อย่างรายวันเราก็จะมีแจกพวกตั๋วหนังตั๋วโยนโบลิ่งกันอยู่แล้วนะครับสำหรับถ้าต้องการที่จะเป็นผู้โชคดีมีชื่อในการแจกรางวัลในการรับรางวัลใหญ่นะครับก็คือกติกาง่ายๆคือแค่ส่ง SMS มาร่วมสนุกกับทางรายการนะครับก็คือโพสต์อะไรมาก็ได้นะครับที่สนใจในรายการนะครับก็โพสต์มาก็จะแค่นั้นก็คือจะมีสิทธิ์ในการรับของรางวัลแล้วครับ
ค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะเรายืนอยู่กับผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านค่ะที่ได้รับรางวัลในการส่ง SMS เข้ามาร่วมสนุกกับเราในรายการนะคะคุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดีคุณสุพจน์นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ นะคะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ตื่นเต้นครับ
นะคะ
ตื่นเต้นครับ ทั้งที่ก็เคยได้รับรางวัลอื่นมาบ้างแล้ว
นะคะ
นะครับ แต่ตอนแรกตื่นเต้นที่มีโทรศัพท์ไปปุ๊บนึกว่าได้ทีวีแน่นอนเลย
<laughs> นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะยังไงเราก็ยังได้กิฟต์เซตนะคะไป
ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ได้หวังอะไรนะครับ ถือว่าร่วมสนุกกัน ก็ฝากถึงท่านผู้บริหารนะครับ ขอให้โสภณเคเบิลอยู่กับคนพัทยาไปนานๆ รวมทั้งทีมงานของโสภณเคเบิลทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะรายการไหนๆก็ตามนะครับ การพัฒนาของโสภณเคเบิลมีมาเรื่อยๆตลอดมานะครับ ยินดีและก็ดีใจด้วยครับ แล้วก็ขอให้พัฒนาขึ้นต่อไปครับ
ครับก็อยากขอฝากรายการ Morning Voice ครับตอนเช้ากับรายการชุมชนคนเป็นข่าวในช่วงตอนกลางวันด้วยนะครับซึ่ง2รายการนี้เราพยายามตั้งใจทำกันมากเพื่อที่จะให้ท่านสมาชิกเนี่ยได้รับสาระและความบันเทิงอย่างเต็มที่นะครับซึ่งถ้าท่านสมาชิกท่านใดมีข้อแนะนำหรือติชมเนี่ยสามารถส่ง SMS หรือโทรมาทางรายการได้นะครับเราฟังท่านอยู่ครับ
ค่ะแจกแล้วแจกจริงนะคะกับรางวัลใหญ่จากโสภณเคเบิลทีวีค่ะในทุกๆ3เดือนนะคะเราก็จะมีการจับแจกของรางวัลใหญ่ๆแบบนี้ให้กับผู้ชมกันถึงบ้านเลยนะคะเพียงคุณผู้ชมส่ง SMS เข้ามาร่วมสนุกกับเราในรายการ Morning Voice หรือชุมชนคนเป็นข่าวนะคะเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะมีโอกาสโชคดีเหมือนกับทั้งสองท่านเมื่อสักครู่นี้นะคะอย่างไรก็ดีค่ะอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ง่ายๆนะคะเพียงสมัครมาเป็นสมาชิกกับโสภณเคเบิลทีวีของเรานะคะช่วงนี้โปรโมชั่นดีๆมากมายค่ะคลิกเข้าไปดูกันได้นะคะที่ www.pattayacabletv.com หรือจะโทรมาติดต่อสอบถามกันก็ได้นะคะที่ 038423777 ค่ะเดชาเฉลิมญาติถ่ายภาพเกษรเมืองเกษมรายงาน